โอเคเรียบร้อยขี่กลับบ้านศรีษะเกษ ยอมใจเลยคันนี้คนนี้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้ว วันนี้วันพุธ ที่ 23 ธันวา 2563 เราอยู่กับคันนี้ ไอรอน 1,200 ปี 2020 รถใหม่ป้ายแดงสดสดจริงๆ เพิ่งวิ่งได้ 800 โล เดิมอะวิ่งได้ 200 กว่าโล 200 โล แต่คันนี้ขี่มาจากศรีษะเกษเมื่อคืน มาหาผมที่ลำลูกกา 600 กว่าโล มาเพื่อให้ผมผ่าท่อให้ แค่นั้น เนื่องจากลูกค้าผมทางนู้นเขาแนะนำมาเขา ได้รถมาใหม่ เมื่อวันที่ 17 เพิ่งได้รถเมื่อวันที่ 17 ขี่มาหาผมจากศรีษะเกษมาเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันผ่าท่อ แล้วมันจะเป็น ยังไง จะลั่นแค่ไหน เรามาดูกัน คลิปเต็ม กดดูลิงก์ บนโพสต์เลย แล้วเราไป ดูกันเดี๋ยวเรามา ฟังเสียงกันว่าท่อ รถใหม่ป้ายแดงท่อเดิมๆผ่าแล้วจะเป็นยังไง อันนี้รอยผ่าอยู่ตรงนี้ นี่ฟังเสียงมันปล่อยเดินเบาไป เดี๋ยวเรามา เบิ้ล ดูกันว่ามันจะลั่นแค่ไหน โอเคแค่นี้พอรู้เรื่องจบข่าว ลั่นลั่น นิ่งนิ่งท่อเดิมๆขี่มาไกลก็จัดให้เรียบร้อย จะมาดูรอยผ่า รอยผ่ามันอยู่ตรงนี้เหมือนตอนต้นคลิป พอใส่ประกับมันก็จะไม่เห็น ไม่ได้ผ่าที่ปลาย เรียบร้อย นี่แถมสติกเกอร์ ที่แพงที่สุดในโลกให้ อ่านกัน ดู สโลแกนเฟี้ยวเฟี้ยว <laughs> โอเคเรียบร้อย test เดี๋ยวไปส่ง งานให้พี่เจ้าของตอนนี้แกนอนหลับอยู่ข้างบนบ้านผม มาไกลก็ให้แกนอนพักผ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวแกเสร็จแล้วแกต้องขับขี่กลับศรีสะเกษอีก600กว่าโล ใจมากคันนี้ ขอบคุณมากๆที่ ขี่มาจากศรีสะเกษมาใช้บริการผมถึง กรุงเทพขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ คันต่อไปใครสนใจ <coughs> ท่อเดิมผ่าสะกิดมาได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้กดกระดงกระดิ่งกดตรงไหนมีอะไรให้กดกดไปให้หมดฝากกดติดตาม ช่องร้านผมใน YouTube ด้วยนะครับ CHIN SHOP Chopper Parts Channel ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ หลังจาก ผ่าท่อรถใหม่ป้ายแดงไปแล้ว ถามพี่เจ้าของเขาดู
ชอบครับ
เสียงเป็นไงบ้างครับพี่
คือตามที่ขอได้ ขอลั่นได้ลั่น
คราวนี้ผมจะถามพี่ว่า
ครับ
พี่มาจากไหน
มาจากศรีสะเกษครับ600 กิโลวันนี้
พี่เขามาจากศรีสะเกษ
ครับ
กรุงเทพลำลูกกาก็ปทุมจากกรุงเทพแล้วแหละ
ครับ
600กว่าโล รถออกศูนย์มาขี่อยู่บ้าน200กว่าโล กลับศรีสะเกษพอดี service รอบแรก พอดี
ได้ยินชื่อเสียงก็เลยต้องตามมาหา
พี่รู้จักผมได้ไง
พอดีพี่ชายมาทำเมื่อประมาณปีที่แล้วไอรอน883แล้ว
อันนั้นพี่
งานเยี่ยมครับ
เขาจะชื่อเฟซพี่มาเดี่ยว
มาเดี่ยว
ครั้นั้นผมทำรถให้แกไปผมก็ไม่เคยเจอกับแก
ครับ
ยกมาทำเสร็จแล้วก็ยก ให้พี่สาวยกกลับไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอเจ้าของ แล้วนึกยังไง
ก็
มาหาผมเนี่ย
ตอนแรกก็นี่แหละครับได้คุยได้สอบถามกับพี่ชายเรื่องช่างที่เก่งๆมีความชำนาญเรื่องของฮาร์เลย์ก็เลย
ครับ
แกก็แนะนำว่าตอนนั้นเนี่ยพอดีผมยังไม่ได้เล่นก็เลย พอได้เล่นละอ่ะได้รู้ว่าอ่ะโอเคช่างคนไหนเก่งอะไรเงี้ยเราก็วิ่งมาตามหานี่แหละครับ
ครับ เอาแล้วเขาไม่พูดถึงคนอื่นเลยเหรอ
ยังไม่ได้พูดถึงคนอื่นเลย
พูดไปเล่นไป
น่าจะไปหลายคนแล้วแต่ว่าน่าจะมั่นใจคนนี้แหละส่ง ก็เลยบอกว่าชี้ทางมาคนนี้เลยแน่นอน
โอ้ผมยอมใจเลยผมบอกคุยโทรศัพท์บอกว่าพี่ส่งถอดแล้วส่งมาก็ได้นะให้ช่างแถวบ้านถอดแล้วส่งมาก็ได้นะ
ครับ ตอนแรกก็นึกว่าพี่นึกว่าผมพูดเล่นๆอยู่ <laughs> ผมจะว่า
ผมคุยโทรศัพท์กับพี่ผมว่า ผมพูดผมนึกอยู่ในใจนะ คนบ้าอะไรมันจะขี่รถมาจากศรีสะเกษมาหาท่อเฉยๆผมก็งงนะ แล้วเอาจริง สุดท้ายมานี่มาอยู่นี่แล้วนี่ขี่มาจากเมื่อคืนขี่มากี่โมงนะ
เอาจริงเอาจริง ครับ เดี๋ยว ตีสามครับตี 3ถึง9 โมงกว่าๆอย่างเลย
นอนยังพี่ ไม่แล้วเมื่อกี้
<laughs> นอนนิดนึงแล้ว
โอ้กินข้าวกินอะไรไหมเนี่ยกาแฟเรียบร้อย
ครับ ครับได้ช่างดูแลดีมากบอกแฟนอยู่ว่าครับ
กาแฟ หากินที่อื่นไม่ได้นะ
ครับ
บอกเลยฝีมือนี้
ครับ เดี๋ยวเนี่ยรอบต่อไปเดี๋ยวต้องขึ้นมาอีกอยู่แล้ว ครับ
ได้ครับ คราวหน้าถ้าพี่จะทำอะไรเนี่ย ผมมาคุยกันก่อนเพราะว่าบางทีผมก็ไม่ได้เตรียมของบางทีเมื่อพี่จะเปลี่ยนแฮนด์อยู่ดีพี่ขี่มาเลยอ้าวสายผมไม่มี
ครับ ครับ
พี่บอกโอเคพี่จะเปลี่ยนแฮนด์ปุ๊บโอเคพี่ใช้แฮนด์ใช้สายใช้นู่นนี่นั่น
ครับ
ของครบแล้วโอเคพี่มาเลยอยากมาเลย จัดจบไปเลย
ครับ
และนี้ก็ ลองฟังเสียงเรียบร้อย
เรียบร้อย
ชอบ
ถูกใจครับถูกใจ
ถูกใจไหม
ต้องการแบบนี้ลั่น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 บ้านแตก
แล้วเสร็จจากนี้แล้วไปไหนต่อครับ
ครับกลับเลยครับเดี๋ยววันนี้ขี่รถก้ลับเลยกลับไปเรื่อย
โอ ศรีสะเกษ แต่รถคงไม่ติดแล้วมั้ง
ๆครับ
มันโควิด
ครับ
คนคงไม่ออกมาเที่ยวแล้วรถน่าจะขี่สบายถนนน่าจะดีแล้ว
ครับ ครับผม
ถนนเส้นลำตะคองไปปากช่องลำตะคองโคราชน่าจะ
ครับ
วิ่งง่ายแล้ว
สบาย
ยังไงก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับช่างครับ
ขอบคุณที่อุตส่าห์ขี่รถจากศรีสะเกษมา 600กว่าโล
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง ครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณครับมีอะไรโทรหาได้ครับครับผมขอบคุณครับ
ครับ ได้ครับผมครับ
ถ่ายรูปเลย โอเคเรียบร้อยขี่กลับบ้านศรีสะเกษ ยอมใจเลยคันนี้คนนี้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ